แฮมแฮม อันนี้นะคะ ดูเอลในร้านเหล้านะคะเหลือคนสุดท้าย <laughs> คือคนสุดท้ายลองเข้าไปเล่นดูแล้วรอบนึงนะคุณค่อนข้างตึงอยู่นะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ชนะภายใน5 turn แต่ได้เขามาแล้วเนาะทีนี้ทีมของคู่ต่อสู้มาดูก่อนเขาจะมีเลือด30นะคะแล้วก็โจมตีปกติเป็นสร้างความเสียหายน้ำแข็ง1หน่วยนะแล้วก็ skill ธาตุเขาจะ ความเสียหายน้ำแข็ง3หน่วยแต่ว่ามันจะได้อันนี้นะคะเมื่อตัวละครตัวเนี้ยของเขาโจมตีปกติปุ๊บมันจะสร้างความเสียหายทะลวง1หน่วยแก่ตัวละครทั้งหมดนอกสนามของเราคือโดนหมดทุกคน <laughs> ไม่ว่ายังไงแต่คนที่ต่อสู้อยู่จะโดนน้ำแข็ง3หน่วยเยอะหน่อยเนาะส่วนท่าไม้ตายจะสร้างความเสียหายน้ำแข็ง2หน่วยแล้วก็เป็นความเสียหายทะลวง1หน่วยแก่ตัวละครนอกสนามทั้งหมดของเราด้วยรวมถึงเรียกเจ้าสิ่งนี้มาซึ่งเป็นสิ่งอัญเชิญที่จะสร้างความเสียหายน้ำแข็ง1หน่วยให้กับตัวละครที่อยู่ใกล้กับตัวละครที่เข้าต่อสู้ของฝ่ายเรามากที่สุดนะคะคือน่าจะเป็นนับไปทางขวานะคุณถ้าเท่าที่เราสังเกตดูเนาะส่วน skill ติดตัวของเขานะคะมี2อันเมื่อเริ่มต่อสู้จะได้รับเจ้าไซโลคิตันคอมานะคะหากตัวละครนี้ยังไม่ได้รับเจ้าไซโลคิตันคอก็จะทำให้ตัวละครดังกล่าวได้รับอันนี้ใหม่อีกครั้งมันเกิดมากสุด1ครั้งต่อการ <laughs> ต่อสู้เนาะแต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมันคือตัวละครเนี้ยจะหลีกเลี่ยงการพ่ายแพ้แล้วก็ฮิวตัวเองขึ้นมานั่นเองรวมถึงอันนี้เขาจะได้รับเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุน้ำแข็งนะคะซึ่งถ้าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุน้ำแข็งสิ่งที่เราสามารถทำได้เนาะคุณก็จะเป็นตัวละครธาตุไฟ2ตัวนะคะมาบึ้มบึ้มใส่เขาเนาะแล้วก็เป็นตัวละครไฟฟ้าก็ได้นะคะมันจะได้ติด โจมตีธาตุไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้คือยังไงเดี๋ยวเขาก็จะติดเป็นธาตุน้ำแข็งอยู่ดีเพราะฉะนั้นเด็กที่เราเลือกได้อ๋อจริงๆอย่าลืมดูอันนี้นะคะก็เขาก็พรสวรรค์ของเขาคือ จะได้รับเจ้าไคโลคิตันคอมาเลยนะคะแล้วก็เข้าตัวละครที่เข้าต่อสู้ของฝ่ายศัตรูจะติดสถานะอันนี้ซึ่งเมื่อจบเฟสเขาจะสร้างความเสียหายน้ำแข็ง1หน่วยแก่ตัวละครที่มีการ์ดใบนี้ มันเยอะเหลือเกินเพราะฉะนั้น แต่เจ้าตัวนี้คือตอนที่เราเริ่มต้นสำหรับกฎพิเศษในดูเอลฉันมิตรนะคุณก็แค่แบบต้านทานการสถานะต่างๆแล้วก็จะฟื้นฟูเขาจะฟื้นพลังชีวิตจนถึง6หน่วยนะคะมันเกิดขึ้นได้2ครั้ง <laughs> 2ครั้งก็บอก1ครั้งมากสุด1ครั้งต่อ1รอบอะไรประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูเด็กกันนะคะอันนี้เราไม่แนะนำให้ใช้ธาตุไม้นะคุณแนะนำว่าเป็นไฟฟ้า ไฟฟ้ากับไฟมันจะดีที่สุดเดี๋ยวเราขออนุญาตแก้ไขน้องเบงนี่ตรงนี้ละกันนะจะใช้เป็นเบงนี่กับคุณดีลุกก็ได้ไม่ต้องเอาเหย่าๆไปคุณก็ อย่าทำตัวละครเปียกนะคะ <laughs> ไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับการที่ทำตัวละครเปียกเบงนี่ถ้าไม่อะไรก็ไม่ต้องละกันนะคุณหรือว่าใช้เป็นน้องโยก็ได้น้องคลีก็โอเคเช่นกันคุณดีลุกก็กำลังดีนะคุณ <laughs> ใช้เป็นตัวของ ของเมืองมอนก็ได้นะแล้วแต่เลยนะคุณเดี๋ยวเราเอาเป็นเซียงหลิงไปแล้วก็ขอเป็นธาตุไฟฟ้า1คนถ้าธาตุไฟฟ้าที่ทุกคนจะมีอยู่ก็จะเป็นฟิเชลใช่ไหมคะก็ใช้ได้เช่นกันเนาะทีนี้แต่เดี๋ยวเราจะเอาเป็นคุณดีลุกไปยืนพื้นนะคะคุณดีลุกจะเอาดาบนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นดาบแซกก็ได้เราแนะนำดาบแซกละกันคุณเพราะเนื่องจากว่ามันจะสร้างลูกเต๋ามาเพิ่มนะแล้วก็ ถ้าเป็นโจมตีปกติจะรักษาตัวเอง คุณดีลุกไม่ค่อยได้ใช้หรอก <laughs> ไม่เคยใช้ไม่ทันสักทีฮิวเพื่อนฮิวทั้งตี้จะเอาไปก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนถ้าตัวละครเราใช้ skill แล้วเปลี่ยนเป็นตัวถัดไปอันนี้ก็ค่อนข้างดีเช่นกันนะคุณ แต่อาจจะต้องใช้คู่กับน้องคนอื่นอันนี้ตัวละครได้รับความเสียหาย-2แนะนำนะคุณอันนี้ถ้าเกิดว่าอันนี้มันไม่ขึ้นมือละกันเนาะทีนี้เรายังเหลือการ์ดเหลือลูกเต๋า <laughs> เหลือการ์ดที่สามารถใส่เพิ่มได้แนะนำเป็นน้องเทมารินะคะแล้วก็วานารานามีอยู่แล้วเทมาริไปใบเดียวก็พอคุณไม่ต้องเยอะแล้ว ถ้าเป็นจั่วการ์ดก็เอาไปก็ได้ <laughs> มันจะกดเบิ้ลทำไมเนี่ยจั่วการ์ดเอาไปเพิ่มก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็ มีอันนี้ที่เราอยากเอาไปลองเล่นดูเมื่อกี้ไม่ได้ใช้สักทีนี้สร้างความเสียหายแก่ตัวละครฝ่ายเราตอนจบ phase จะจั่วการ์ดเพิ่มทาดา <laughs> ไม่เอาทาดาอันนี้ฝ่ายเราเหลือลูกเต๋าอย่างน้อย8ลูกแล้วฝ่ายตรงข้ามยังไม่แจ้งจบ turn จะต้องใช้ลูกเต๋าเพิ่มเติมอีก1ลูกไม่เอาหรอกไม่เป็นไรไว้ใช้วันอื่นอันนี้คือที่ไหนเนี่ย เลือกดำเนินการจำนวนลูกเต๋าเป็น0โอ้โห จริงๆอยากใช้คุณอาร์เธอร์เราใช้เราซื้อคุณอาร์เธอร์มาหรือยังยังไงเอาอาร์เธอร์ไปคนหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะสุ่มการ์ด อันนี้โอเคลองเอาไปเล่นดูคุณ <laughs> เซเดเน่ก็ดีนะ สุ่มวางแรงสนับสนุนของเมลูซีน <laughs> จำนวนชั้งที่ใช้ได้คือ1ใช้ได้คือ3โอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับเด็กที่จะเอาไปสู้กับเขาเนาะก็แนะนำว่าเป็น มาเสียงสะอื้นของน้องเนี่ยแหละแนะนำว่าเป็นพวกนี้เพื่อที่จะ โอ้โห ทุนดีลุกมีอันนี้มาโอเคเราว่าน่าจะได้ใช้นะคะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะลงฟิเชลไปก่อนเนาะเพื่อที่จะ
あなたの運命は
มีตัวละครมีตัว
すでに我が手中の糸が
ออสมานะคะจะได้ทำอะไรดี <laughs> จะได้ทำอะไรดี <laughs> ขอลูกเต๋าดีๆหน่อยดิให้ฟิเชลโอ้โห ฟิเชล มีให้ใช้ไหมคะ อยากได้ เดี๋ยวเราเอาหนิงกวงมาสุ่มใหม่อีกรอบหนึ่งนะคุณ อันเนี้ยแหม อย่างน้อยขอเป็นไฟฟ้าหรือว่าอะไรแบบ อีกรอบหนึ่งได้ไหมล่ะพวกนาย คืออยากให้คุณดีลุกได้มีได้ใช้ได้แบบทำอะไร something สักอย่างหนึ่งบ้างอะไรบ้างอะนะ <laughs> ไม่มีโอเคไปเรียกออสมาหนึ่งก่อนนะคะเสร็จแล้วอย่างน้อยก็ค่อนข้างโอเคอยู่
答えなさい。
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวแล้วเป็นคุณดีลุกมาเนาะ แล้วโอ้โหลูกเต่าเขาเหลืออย่างเยอะเลยอะคุณ ถ้าเราเปลี่ยนตัวตอนนี้ แต่เราก็ยังไงก็ต้องเปลี่ยนคุณไม่เป็นไรเราจะโจมตีปกติไปก่อนเขาลูกเต๋าหมดแล้วนะคะเราตีไปก่อนคุณไม่รู้จะทำอะไร <laughs> คือจะเก็บการ์ดนี้ไว้ไงแล้วเจ็ดแชมเบอร์มันหายไปไหนคะเจ็ดแชมเบอร์ฉันเนี่ยอันนี้มาก่อนมันจะนำไฟฟ้าไปหนึ่งหุยมาแล้ว ไม่รู้จะใส่อันไหนเลยคุณนี่ <laughs> ขึ้นมาซะหมดเลยนะ เราต้องการเป็นธาตุไฟเนาะคุณ ให้เราบ้างอ๋อขอบคุณครับ มีธาตุไฟแล้วก็เทมาริได้มานะคะมีอันนี้มาเพิ่มเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการที่อันนี้มี3อันมี3อันแล้วเดี๋ยวอันนี้ใส่ให้คุณดีลุกไปก่อนหนึ่งเนาะเสร็จแล้วก็อันนี้โจมตีไปก่อนนะคะมันจะได้ทำปฏิกิริยาด้วยนะคะแล้วจะได้ลูกเต๋ามาเพิ่มอีก1อัน แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ลูกเต๋าอันนี้เพิ่มนะคุณ เรียก เราใช้อะไรนะ อ๋อ ลูกเต๋ามันไม่ต้องใช้เพิ่มนี่ว่ะ <laughs> มันใช้อันนี้ได้เพราะฉะนั้นมันไม่ควรเป็นแบบนี้นะนั่นสิเราก็ว่างั้นแหละเดี๋ยวรอรอบหน้าให้คุณดีลุกเขาอันติเลยนะคุณเราเก็บการ์ดไว้ก่อน นี่แน่ แต่ขออาหารบ้างได้ไหม <laughs> อันนี้ก็ได้โอเคเดี๋ยวลงอันนี้ไว้ฮิวคุณดีลุกนิดนึงนะคุณแล้วก็ อย่างน้อยก็คือแบบ คือมันต้องรีบทำปฏิกิริยาให้เร็วที่สุด ฉันหาจุดอ่อนเจอแล้ว ไม่นะ เดี๋ยวเราจะ ใช้อันนี้นะคุณ อันนี้ จะฮิวตัวละครที่เข้าต่อสู้ เราจะเปลี่ยนเลี้ยวไปเป็นเซียงหลิง ถ้าลงอันนี้คุณดีลุกก็จะไม่ได้รับฮิวอะดิคุณแต่ไม่เป็นไรเราอันนี้ไปก่อนหนึ่งนะคะ เขาจะโดนได้รับฮิว <laughs> แต่เดี๋ยวเราจะโจมตีปกติก่อนนะแล้วก็ น่า จะขิดไหมคุณน่าจะไม่ขิด แต่ว่าไม่แน่ใจเลยว่า เดี๋ยวเราเอานี้ลงไปหนึ่งก่อนละกันนะคะอันนี้มันต้องใช้ skill อ่ะ เราลืมไม่เป็นไรคุณโจมตีเป็นธาตุไฟไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วมันเปลี่ยนเป็นเซียงหลิงมาเนาะแล้วเดี๋ยวรอบหน้าให้เซียงหลิงรับไปก่อนนะอันนี้น่าจะโจมตีที่ฟิเชลนะคะ ทีนี้เซียงหลิงได้รับฮิวมาเฉย อันนี้เดี๋ยวให้ฮิวคุณดีลุกไปก่อนนะ แล้วก็ โอเคอันนี้ไว้เผื่อฟิเชล ไม่รู้ฟิเชลจะ <laughs> ฟิเชลจะได้ใช้ไหมเนี่ย อันนี้กัวป้า เดี๋ยวเรียกนี่มาก่อนนะคุณเรียกกัวป้ามาก่อนค่ะ1
料理の時間だよ。
เสร็จแล้วอันนี้ฮิว ต้องฮิวคุณดีลุกแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวคุณดีลุกขิด เสร็จแล้วเขา เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นฟิเชลมาก่อนนะคะฟิเชลเราว่ายังไงก็ขิด
すでに我が手中の糸が絡め
เพราะงั้น เราจะลงอันนี้ไปไม่ดีคุณเดี๋ยวคุณดีลุกขิดแน่นอนเรียกมาก่อนหนึ่ง
答えなさい。
<laughs> เสร็จแล้ว อันเนี้ยมันจะช่วยเราช่วยกันโจมตีให้หน่อยนะ <laughs> ในช่วงเวลาแบบนี้ อันนี้มันใช้ไม่ได้แล้วดิคุณโอเคจบ turn ไปก่อนนะคะอันนี้จะช่วยฮิวฟิเชลขึ้นมาหน่อยนึงนะอันนี้มันหมดไปแล้วโอเคอย่างน้อยคุณอ้าว คุณดีลุกแล้วอันนี้จะฮิวไหม เรียบร้อยไงล่ะมันไม่ต้องฮิวแล้ว ทีมนี้ trio 3คน โอเคได้รับชัยชนะเก็บรางวัลครบนะคะแต่ว่าอันนี้เราเล่นไปก่อนรอบนึงแล้วมันได้ไม่ครบไงเนาะ มาในส่วนนี้เราก็เก็บอ๋อไม่ใช่สิเราก็เก็บไปหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการต่อสู้อย่างจริงจังนะคะในส่วนนี้ก็คือเลือดเขาจะเพิ่มเป็น45เนาะแต่ว่าไม่มีพวกอย่างอื่นที่เป็นเงื่อนไขยิบย่อยให้เราแล้วนะคะแล้วก็อันนี้เขาจะฟื้นฟูพลังชีวิตจนถึง10หน่วยนะคะเมื่อ Action Phase เริ่มขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นได้มากสุด1ครั้งหากเจ้านี่ยังไม่มี Crystal Core จะทำให้เกิดเจ้านี่ Cyro Crystal Core เพิ่มเดี๋ยวเราจะ deck อะมันมีปัญหาเรื่องที่ว่าอาหารกับลูกเต๋าเนาะคุณเดี๋ยวเราเอาอาหารไปเพิ่มคงต้องใช้กระเป๋าอาหารเพิ่มนะคะในส่วนตัวตรงนี้เราว่าโอเคแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาพวกนี้ออกเดี๋ยวเอากระเป๋าอาหารไปเพิ่มอีกใบหนึ่งคุณแล้วก็ Jade Chamber ใส่ไป2ใบเลยนะ <laughs> ไม่งั้นมันไม่ได้จริงๆอ่ะกระเป๋าอาหารอยู่ไหนแฟะกระเป๋าอาหารเพิ่มนะแล้วก็ Jade Chamber มาเพิ่มอีกใบหนึ่งค่ะ Jade Chamber ไม่งั้นไม่ออกสักทีเนาะแล้วก็อันนี้ ใช้ skill แล้ว heal ตัวเอง โล่ไม่เอาละกันเนาะคุณ อันนี้ใช้ได้นะคะอันนี้เวงตี้เอาไปได้หนิงกวงอันนี้ไม่น่าได้ใช้เพราะฉะนั้นเอาออกเพราะเรามีเวงตี้แล้วอันนี้ พวกอาหารอันนี้เอาไปทั้ง2อันมันเยอะเกินไปอะคุณเราอาจจะต้องเอาเป็นพวกแบบสวีทมาดามไปเพิ่มแล้วก็อันนี้แฮชบาวไปเพิ่มนะคะ ไข่ดาวมาหนึ่ง <laughs> ไข่ดาว1อันเสร็จแล้วก็ อาหารที่โจมตีปกติแล้วลดลูกเต๋าจะเอาอันนี้ใช้ธาตุไร้สีน้อยลงก็ได้เช่นกันนะคุณยัดอาหารไปเพิ่มหน่อยไม่งั้นคือมันไม่ทันใจสักทีนะคะโอเคเลือกเสร็จแล้วก็เข้าท้าทายเลยนะคะสำหรับน้องไฮโป Cyro Hypostasis Rolling เพิ่มเติมอุยเจแชมเบอร์มาขอบคุณมากค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้เลยเนาะมีเปลี่ยนลูกเต๋าอยู่แล้วนะคะซึ่งมันดีมาก
皇女の名のもとに。
คอนเซปต์ไม่ใช่แบบ step เดิม concept อะไรล่ะ step เดิมเลยคุณใช้ฟิเชลก่อนนะคะแล้วก็เราจะ <laughs> อันเนี้ยเอาไปให้หมด ขอไฟฟ้ามีไฟมาแล้วหนึ่งได้ดี เราจะลง Jade Chamber ไปก่อนหนึ่งอ้าวไม่ตรงเงื่อนไขไม่ตรงเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มไงล่ะแล้วทีนี้ก็เราจะเป็นคนนี้มาหนึ่งเนาะคุณ อันนี้เรียกออสมาหนึ่งก่อนนะคะมีการโจมตีมาแล้วก็เรียกออสมาเสร็จเราก็จะเปลี่ยนเป็นคุณดีลุกโดยอัตโนมัติเนาะคุณการ์ดเวนตี้จะใช้ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วอันนี้โจมตีปกติใช้ธาตุไร้สีน้อยลงไม่เราจะไม่ใช้ธาตุไร้สีให้น้อยลงแต่เราจะเปลี่ยนไปม่องไปนะแล้วก็โจมตีอันนี้ไปเลยค่ะ ยังไงก็ลูกเต๋าเราจะเหลืออยู่แล้วเนาะ เราก็จะถูกเปลี่ยนไปที่เซียงหลิงนะคะทีนี้ เราเก็บการ์ดไว้เลย <laughs> นะคะอันนี้ ต้องรอเดี๋ยว Jade Chamber มันจะหล่นแน่นอนคุณ <laughs> เพราะว่าร้อนเราไม่พอไงล่ะอย่าทิ้งตัวเลยนะ Jade Chamber แหม นานๆทีเธอจะขึ้นมาประมาณนี้โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเรียกกัวป้าไว้ก่อนนะคะ Jade Chamber ทิ้งตัวไหม มันไม่ทิ้งตัวโอเค ขอบคุณที่ไม่ทิ้งตัวไม่ทิ้งกันเราจะลงอาหารกระเป๋าอาหารไปก่อนหนึ่งนะคะตอนนี้มันไม่ได้เปลี่ยนตัวแล้วแต่ไม่เป็นไรคุณ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนตัวทีหลังนะคะ ตอนนี้ให้เซียงหลิงเขารับมือไปก่อนเนาะ แล้วก็ เราจะเปลี่ยนกลับมาที่คุณดีลุกในจังหวะนี้นะคะ เสร็จแล้วคุณดีลุก คงต้อง อันนี้โจมตีปกติใช้ธาตุไร้สีน้อยลงคือมันต้องใช้ธาตุไฟไงเราจะโจมตีเป็นธาตุไฟนะคะนี่แน่แต่ว่าอันนี้มันมีแค่หนึ่งอัน ซึ่งมันจะค่อนข้างดีมากนะคุณ เราจบ turn ไปก่อนนะคะรอบหน้าน่าจะโดน ulti ตึงๆ แต่เดี๋ยวฟิเชล <laughs> โกป้าจะช่วยนะคะตรงนี้ มีลูกเต่าธาตุไฟมาเพิ่มแล้วก็ได้รับการจั่วการ์ดเพิ่มนะคะโคโคมิเป็นจั่วการ์ดเนาะเราจะ อันนี้ เปลี่ยนไปเราจะเอาธาตุไฟนะคุณมันไม่ให้เลยเฟตอนนี้แหละการโจมตีที่ทรงพลังขอไซโลก่อนไม่ได้อ่ะ เขาไม่ให้ใส่โล่ด้วยคุณ โดนไป-2โอเคแต่มันมีอันนี้เพิ่มมานะคะทีนี้ คุณดีลุกไม่มีของอะไรเลยเหรอ งั้นเราใช้อันนี้ก่อนเนาะ อุ้ยมีอันนี้มางั้นเปลี่ยนอันนี้ไปเลยคุณ2อันนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ลงอันนี้1โอเคแล้วคุณดีลุกก็โจมตีไปเลยค่ะ8 1อันเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องสลับตัวออกเดี๋ยวเราจะให้สลับไปที่ ฟิเชลนะคะ สลับไปที่ฟิเชลก่อน1 แล้วต้อง
王者は名のもとに。
ฮิวคุณดีลุกอย่างเร่งด่วน นะ อันเนี้ยฮิวไปก่อน1คุณดีลุกแง้มไปนะคะเสร็จแล้วการ์ด อ๋อ แล้วก็อันนี้ อันนี้ลงที่เซียงหลิงละกัน นะ แล้ว turn หน้าจะให้เซียงหลิงเขาเรียก <laughs> ออสมาเพิ่มอีก1คนนะ นี่เซียงหลิงจะได้รับฮิวนะคะโกป้าตีอย่างตึง <laughs> วิเจตแชมเบอร์มาอีกอันนึงแล้ว อันนี้เราต้องการธาตุไฟฟ้านะคะ จะได้เรียกออสออกมาเพิ่ม ระหว่างที่ ช่วยกันโจมตีหน่อยนะ <laughs> ได้ไหมล่ะ อันนี้ skill ธาตุไป1นะคะเราจะอันนี้
断罪の名において。
เสร็จแล้ว เราจะสลับไปที่คุณดีลุกนะคุณ แล้วก็ ใช่ค่ะเขาลูกเต๋าเขาหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณดีลุกเขา
さっさと終わらせるぞ。
ulti เลยเนาะ ถ้าคุณดีลุก ulti เลยขอลูกเต๋า1นะคะต้องใช้4ลูกเลยเหรอ โห Jade Chamber มา1คุณดีลุก ulti -10นะ อันนี้ไปยอม ไม่เลือกไม่เลือก เอาเราลง Jade Chamber ไปเหรอเนี่ย <laughs> คุณ โอ้ยโอ้ยโจมตีปกติไปก่อนละกันนะคะ งั้นต้องเปลี่ยนเป็นเซียงหลิงและคุณไม่งั้นคือแบบ
槍に磨きをかけるよ。
ไม่ได้ เดี๋ยวรอบหน้าเขา ulti มาคือจบเลยนะคุณดีลุกเนี่ย <laughs> ปิ้วหมดเลย อันนี้มา1นะคะ เซียงหลิงยังฮิวยังต่อเนื่องนะแล้วก็มีนำไฟฟ้ามาเดี๋ยวอันนี้ให้คุณดีลุกเขากินก่อนคุณ ดีลุกเขาแบบไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ก็ลืมให้กินนะอันเนี้ย เสีย turn ไป1โอเค โอเค <laughs> โอเคอ่ะโอเคอยู่ นี่มีอันนี้มาเรียกลูกเต๋ามาเพิ่มนะคะ คุณดีลุกจะเลือดเหลือน้อยแล้ว อันนี้ อันนี้คุณดีลุกเงี่ยมไปก่อน1นะ แล้วก็พี่เชลกิน ลงเทมาริไปก่อนนะคะแล้วก็เซียงหลิงเรียกกัวป้ามาก่อน1 แล้วเรา อยากเปลี่ยนมากอ่ะ <laughs> เราอยากเปลี่ยนมากอ่ะ อันนี้เปลี่ยนมาหนึ่งแล้วให้เซียงหลิงเขาเดี๋ยวให้เซียงหลิงเขา ulti ก่อนนะ อันนี้ให้ฟิเชลเขายืนสะดวกนิดนึงคุณ
師匠の技を食らいなさい。
ตรงนี้มาหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอันนี้มันจะโจมตีคนอื่นที่ไม่ใช่เซียงหลิงเนาะ ทีนี้เขาโจมตีปกติมา <laughs> ไหวไหมเนี่ยฟิเชล <laughs> นี่ยังมีอีกก๊อกหนึ่งนะคุณ รอ ulti คุณดีลุกอย่างเดียวเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวโกป้า มาช่วยอีกนิดนึงนะ โกป้ามาอีกลบ โอเคฟิเชลขิดไปเรียบร้อยแล้วคุณ
もう一度降臨
อยากเอาเจดแชมเบอร์ออกจริงๆเลย <laughs> turn ที่6แล้วนะคะ โอเคเหลือแต่ธาตุไฟแล้วคุณมา เราจะกางโล่ให้คุณดีลุกคุณนึกออกไหม แล้ว แล้วก็ แต่ก่อนอื่นนั้นคือให้ อันเนี้ยมันจะ ฝ่ายเราใช้ skill จะสร้างความเสียหายไฟนะคะ เพราะฉะนั้นคุณดีลุกใช้4เราจะเรียกอันนี้ไปก่อนนะคะ1เนาะคุณ แล้วเดี๋ยวเซียงหลิงจะโดนไม้ตายไปนะคะ คุณดีลุกก็ยังรอดอยู่นะ โอเคมา1
行こうか。
เสร็จแล้ว คุณดีลุกมานะคะ มีอีก4 ไม่ต้องชุบ อย่าชุบนะคุณ
火炎よ、
มีการบวกอีก4 เหรอ
燃やし。
แล้วอันนี้ ตีเปล่า ตีมานะคะ อาหารเราอืดอิ่มอืดแล้วเนี่ย ต้อง อันนี้มัน คุณคะ คุณดีลุกยังยืนไม่ไหวแน่นอน เราจะชุบมาสักคนหนึ่งอ่ะคุณ แต่เราต้องมีอันนี้1ใช่ไหม เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นธาตุไฟ1นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้อันเนี้ยชุบสักซัมวันน่ะคุณ <laughs> เสียงหลิงมาก่อนนะลูก <laughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจบ turn ไปค่ะ อันนี้รอบหน้าคือเขาจะ skill ธาตุมาอีกหนึ่งเนาะ อันนี้โจมตีมาอีกหนึ่งก็ขิดเรียบร้อยเลยคุณ เรียบร้อย
敗者には
เหลือเซียงหลิงคนเดียวเป็นไงล่ะ <laughs> เซียงหลิงหนูโจมตีเท่าไหร่โจมตีปกติอ่ะ
言い訳の余地もない。
<laughs> โอ้โห ทีนี้เราให้มาอย่างลืมเดี๋ยวมี7แชมเบอร์ร่วงไปอีก2อันนะคะ เรียบร้อย เซียงหลิงหนูโจมตีเท่าไหร่อันเนี้ย กายภาพ2หน่วยคุณ อย่ากดผิดเป็นอันขาด คิวมาก่อน1นะคะ เซียงหลิงหนูต้องกิน จะโจมตี อันนี้นะคะ <laughs> ใครมาเล่นตามจะไหวไหมเนี่ยคุณ เราว่าน่าจะต้องชงธาตุอย่างเจ้มจนมากกว่านี้นิดนึงนะ <laughs> นี่ก็เจ้มจนแล้วเนาะแต่อย่างน้อยก็เก็บรางวัลได้ครบนะคะ ก็อันนี้ถือว่าเราปิดจ็อบ 4.8 ไว้นะคุณเดี๋ยวค่อยดูกันในอนาคตว่าเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมมานะคะแต่ก่อนอื่นนั้นปิดคลิปก่อนขอบคุณที่รับชมนะคะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะคลิปหน้าน่าจะมา ทายุคลิปหน้าน่าจะมาเป็นประมาณว่า เป็นเนื้อเรื่อง quest เทพเจ้าอย่างเจ้มจนกันแล้วมั้งคุณ <laughs> ส่วนกิจกรรมก็น่าจะพอมีบ้างแบบประปรายนะคะสำหรับอัปเดต 5.0 เนาะแล้วไว้เจอกันนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย